เพื่อนๆ ผมไม่ได้มาทำบุญนานเลยครับเพื่อนๆ รู้สึกว่าหายไปเป็นเดือนเลยครับเพื่อนๆ ไม่ค่อยไม่มีตังค์ครับเพื่อนๆ แต่วันนี้ผมไปได้ พี่ปลาช่อนหน้าเขียงมาสองตัวนะครับเพื่อนๆ เป็นช่อนท้องนะครับเพื่อนๆ มาปล่อย วันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ด กันยาสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดสิงหา สิงหาคมครับสามเอ็ด สามสิบหนึ่งสิงหาคม สองห้าหกเจ็ดครับ ไปไปดีมาดีนะ ไปแล้วครับเพื่อนๆ พี่ช่อนครับ ไปพี่ช่อนไปไปดีมาดีนะ พี่ช่อนไป ไปแล้วครับเพื่อนๆไปแล้วครับพี่ปลาช่อน พี่ผมได้ปลาช่อนหน้าเขียงมาเพื่อนๆสองตัว ปลาช่อนท้องนะครับเพื่อนๆไปไปพี่ช่อนเร็ว ไปดีมาดีนะครับไป ออกลูกเยอะๆนะพี่ช่อนนะ ออกลูกเยอะๆนะไป ไปดีมาดีนะครับไป ไป ไปดีมาดีนะครับ เหมือนเขาปรับสภาพอยู่ครับเพื่อนๆ เหมือนพี่ปลาช่อนแกปรับสภาพอากาศอยู่ ไม่เป็นไรเนาะ ไป โอ้ยหัว หัวมุดกี่ตม <laughs> ล่วงออกจากถุงเป็นหัวมุดมุดโคลนครับ <laughs> ขอโทษครับขอโทษครับพี่ช่อนขอโทษขอโทษ ขอโทษครับขอโทษ ไปออกลูกเยอะๆนะพี่ช่อนนะไปไปไปดีมาดีนะมามาเดี๋ยวผมมาออกให้โอ้ยขอโทษครับขอโทษ นี่ <laughs> ไป ไปดีมาดีนะ ไปออกลูกเยอะนะพี่ปลาช่อน ท้องใหญ่มากครับเพื่อนๆสองตัว ถ้าเขาออกลูกก็ ก็จะได้เพิ่มชีวิตได้ประมาณสัก หลายพันตัวแหละครับ สองสองตัวใหญ่นี่ก็คือถ้าเกิดเขาออกลูกก็คือได้หลายตัวนะ คือปล่อยชีวิต จะได้หลายชีวิตครับเพื่อนๆปล่อยปลาหน้าเขียงครับเพื่อนๆ ไปดีมาดีนะพี่ช่อนนะ ออกลูกเยอะๆนะ รู้สึกว่า ตัวแรกลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตัวที่สอง รู้สึกว่าปรับสภาพอยู่ครับเพราะว่าเอาใส่ถุงพลาสติกมานานน่ะ น่าจะรอดนะแกมคงไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ ไปดีมาดีนะพี่ช่อนนะ